รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมแล้วคันนี้จะถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจหรือไม่ฟังผมบรรยายไปเรื่อยๆกับ รถยนต์ที่อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมสีขาวพิเศษจริงๆนะคันนี้เป็นยี่ห้อไหนไปไม่ได้ครับกับโลโก้ใบพัดขาวน้ำเงิน BMW แต่เป็น BMW ตัวไหน ตามไปฟังกันครับผมก่อนอื่นขอเดิน พาชมรอบรถก่อนว่าสีเขาเต็มจริงๆนะครับผม ตัวนี้หลายๆท่านที่ตามหาอยู่ คงจะรู้จักกันดีกับ BMW F02 Series 7 นะครับผมและความพิเศษของเขามีอะไรบ้าง พาเดินชมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันในรถนะครับผมก่อนอื่นความพิเศษของเขาก็คือ ซีรีส์7เนี่ยบนท้องถนนส่วนใหญ่นะครับผมเราจะเห็นแต่สีดำสีบรอนซ์นะครับผมคันนี้ได้สีขาวเดิมโรงงานมาแล้วสีสวยจริงๆนะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ขัดสีเคลือบแก้วนะครับผม ยังใสปิ้งขนาดนี้เลย ภายในไม่ต้องพูดถึงครับผม เป็นรถยนต์ปี 2010 วิ่งเพียงแค่ 160,000 กิโลแท้ๆนะครับผม ภายในเป็นสีเบจสีครีมนะครับผมยังไม่ได้สปาคลีนอะไรทั้งนั้นนะฮะเอามาให้ชมเลยนะครับผมเพราะว่า ลูกค้าบอกหาอยู่หาอยู่หามาให้หน่อย จะเอาไปบางคนบางท่านจะเอาไปแปลงเป็นตัว G12 นะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับผมคนก็ฮิตกัน ซื้อ 221 ไปแปลงเป็น Maybach 223 222 บ้าง แล้วก็ ซีรีส์ 7 ก็ไม่น้อยหน้านะครับผม body นี้ F02 สามารถแปลงเป็นตัว G12 ได้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่คนพี่จีนของเรานะครับผม คนไทยที่รับแปลงรถนี่ต้องยอมรับจริง ๆ นะฮะ เพราะว่าอะไรครับ หลาย ๆ ท่านก็ลงโปรโมทว่าเอาไปขายตอนนี้เหลือไม่กี่แสนซื้อมาตั้ง 7-8 ล้าน เอาไปแปลงโฉมให้เป็นรุ่นใหม่ดีกว่า ก็มีหลาย ๆ ท่านที่ชอบแบบนั้นนะครับผมสิ่งที่ผมจะบรรยายอธิบายต่อไปก็คือตัวนี้เป็นตัว Executive นะครับผมเป็นตัวท็อปเลยนะครับผมเราจะเห็นได้ว่า ความแตกต่างตัวธรรมดากับตัว Executive เนี่ยหนึ่งเลยนะฮะจะมีซันรูฟนะครับผมนี่ครับผมสองครับประตูจะดูดนะครับผมเราปิดเบาๆเนี่ยเขาจะดูดเข้ามาปุ๊บ นี่จะมีเสียงกึกเข้ามาประตูจะดูด3นะฮะจะมีเบาะ ปรับร้อนเย็นได้ตรงนี้ข้างนี้คงร้อนข้างนี้เย็น จะมีพัดลมเป่าที่เบาะออกมาตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเรากดข้างซ้ายนี่ก็ปึ๊บ เนี่ยครับผม จะมีพัดลมเป่าออกมาต้องขอบอกว่าเบาะยังสวยงามนะฮะถ้าเกิดจะเห็นว่ามีรูๆเพื่อให้มีพัดลมเป่าลมออกมาได้ใต้ก้นเรานะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้คลีนสปาก็อาจจะมีคราบเหลืองๆตรงนี้เป็นธรรมดาของคุณหญิงคุณนายที่ทาแป้งทาครีมขึ้นรถเนี่ยเราจะเห็นว่าแหมคันนี้นี่ขับรับสาวนั่งหน้าหลังเลยนะครีมเหลืองๆผู้ชายขับครับดูสิครับผู้ชายขับไม่มีครีมครับ สาวๆนั่งนี่มีครีมนี่เอาไปขัดหน่อยก็หายแล้วนะครับผมต้องบอกว่าสวยจริงนะฮะวิ่ง 160,000 กิโลแท้ๆนะครับผม เป็นตัวดีเซลนะฮะ หลายๆท่านที่ชอบรถดีเซลเพราะว่าประหยัดน้ำมันต้องบอกว่า BM ทำออกมาได้ดีมากกับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี 245 แรงม้าเนี่ยเพราะว่าเขามีโหมดให้เราขับขี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Sport Comfort Sport Plus ก็กดปุ่มนี้แหละครับนะฮะ เอาแค่ ตัว Comfort Normal ของเขาเนี่ยก็แรงแล้วนะครับกดสปอร์ตเข้าไปทีโอ้โห รอบมันไม่ตัดฮะกดดึงดึงหงายหลังเลยนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ หลายๆท่านตามหาเพราะว่ามันคือคู่เปรียบตลอดกาลของ W221 S Class นะต้องบอกว่า BM เนี่ยได้ทำรถซีดานไซส์ยักษ์ก็คือตัวซีรีส์ 7 เนี่ยออกมา แข่งในตลาดกับไม่ว่าจะเป็น Audi A8 หรือจะเป็น Mercedes-Benz S-Class นะฮะซึ่งทำออกมาได้ดีจริงๆนะเป็นคู่กัดตลอดกาลนะฮะจะกินกันไม่ลงอะพูดง่ายๆแล้วแต่ว่าใครชอบยี่ห้อไหนเป็นสาวกแบรนด์ไหนเดี๋ยวพาไปนั่งตอนหลังต้องขอบอกว่าทุกอย่างใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันนะฮะก็จะเห็นได้ว่า เบาะ ยังมีปรับร้อนเย็นได้นะครับผมแล้วก็กดหรี่ได้ตรงนี้ แอร์ก็เป็น Dual Zone แยกซ้ายขวาจอ command เป็น iDrive นะครับก็หมุนปรับตรงนี้เหมือนเราเล่นโทรศัพท์เล่นเกมเล่นจอยสติ๊กนะครับผมช่องตรงนี้ก็จะมีแอร์ลมแอร์ออกเบาๆให้นะครับผมมีที่ชาร์จแบต power outlet ตรงนี้ได้นะครับผม เป็นตัวผู้บริหารจริงๆนะครับผมเพราะมีจอหลังอีก2จอเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับผมใครที่หาอยู่นะครับผมต้องบอกว่าสีขาวเนี่ยในตลาดมีน้อยจริงๆส่วนใหญ่เราจะเห็น F02 เนี่ยมากับ สีดำสีบรอนซ์นะครับผม นี่ครับเมื่อกี้ผมปิดประตูเบามากมันดูดเข้าไปเฉยเลยครับผมนี่ครับปึ๊ดเข้าไปเลยครับผมอีกทีครับผมเดี๋ยวจะหาว่าไม่ดูดจริงวับนะครับผม นะครับผมมาดูเบาะตอนท้ายนะครับผมนี่ครับตอนท้ายนี่คุณหญิงคุณนายจะนั่งครับนะฮะ สามีเป็นคนละขับ <laughs> ขับไปครับผมเราจะเห็นได้ว่า จะมีคราบ ครีมทาผิวแป้งอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งยังไม่ได้สปาขัดมาก็ รีวิวสดๆให้ดูว่ามันคือรถบ้านแท้ๆประวัติสวยๆจริงๆเป็นรถมือเดียวด้วยซ้ำแต่ว่าเขาก็โอนให้ภรรยาเขาไปก็ในเล่มก็เลยกลายเป็น2มือนะครับผมก็จะตีเป็นรถมือเดียวก็ได้แต่ในเล่มมันลงแค่2มือนะฮะใช้น้อยนะครับผม 160,000 กิโลในสำหรับรถดีเซลถือว่าใช้น้อยเพราะมันคือรถที่ประหยัดใครที่ใช้รถดีเซลส่วนใหญ่จะเลือกใช้ ถ้าเกิดมีเบนซินด้วยมีดีเซลด้วยส่วนใหญ่ลูกค้าหรือเจ้าของรถเนี่ยจะเลือกใช้ดีเซลเพราะว่า1ประหยัด2อึดถึกทนไม่ค่อยซ่อมไม่จุกจิกเพราะฉะนั้นกิโลของรถดีเซลจะเยอะแต่คันนี้ต้องบอกว่า 160,000 กิโลนี่น้อยมากจริงๆนะฮะยังมี ระยะทางที่ให้เราได้ใช้ต่อเนี่ย อีกเป็นแสนแสนกิโลต้องบอกว่าตัว Executive เนี่ยออกมาเนี่ยออปชันนี้นะครับประตูดูด เบาะอุ่นร้อนนะฮะ3จอหลังนะฮะยังใช้ได้งานได้ปกติกดเปิด R ตรงนี้ปั๊บนี่ขึ้นแล้วครับผมกดปุ่มซ้ายปั๊บนี่ นะครับผม ก็เชื่อมต่อดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับผมกับม่านหลังไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบจริงๆนะครับผม นี่ครับทุกอย่างทุกฟังก์ชันใช้งานได้ครบนะฮะเป็นตัว long wheelbase เราจะเห็นได้ว่าช่วงขาเนี่ยผมยังเหลืออีกมากเลยนะฮะ ออกห้างตอนนั้นเกือบ8ล้านนะฮะผมเพราะว่า เป็นตัวท็อปของซีรีส์730 เครื่อง 3,000 cc ดีเซลของเขาตอนนี้ราคาหายไปอีกแล้วครับ 90% ตามสไตล์ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงกับออปชันนี้นะครับผมตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟ ประตูดูดเบาะอุ่นร้อนจอ3จอนะครับผม หายไป 90% นะครับราคาตอนนี้เรียกได้ว่าเสียเงินไม่ถึง 10% แต่ได้สินค้า 90% อีกแล้วแล้วจะไม่ถูก จริงและทำให้ทุกท่านถูกใจได้ยังไงเชื่อว่าหลายๆท่านที่ตามหารถดีๆมีประวัติ ใช้งานน้อยได้สีขาว สีที่เป็นยอดนิยมจริงๆสำหรับคนไทยนะฮะซื้อรถอะไรนึกสีไม่ออกซื้อสีขาวไว้ก่อนคนไทยคันนี้เนี่ยน้อยมากในตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาจะแหมไม่มีร่วงนะครับซื้อรถที่คนนิยมกันสีนิยมกันเนี่ยเหมือนได้กำไรไปนะครับผมก็ สภาพ 90% บวกๆคันนี้ภายในไม่มีช้ำนะฮะมีแต่คราบ แป้งคุณนายเขาเลอะไว้หน่อยหนึ่งนิดหนึ่งนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมคุณนาย3คนเลยคันนี้นะฮะเจ้าของเก่าจะ มีเมีย3คนหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าใช่นะอาจจะเป็นน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือจะเป็นลูกสาวนะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้สปาเพราะฉะนั้นคันนี้สิ่งเดียวที่ต้องเก็บคือไปคลีนเบาะนิดเดียวนะครับผมก็จะให้ผมทำให้ก็ได้แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่หลายๆท่านถามมาว่ามีหรือยัง F02 นะครับผมดีเซลนะส่วนมีเบนซินก็จะเอาดีเซลพอมีดีเซลก็จะเอาเบนซินผมนี่ตามใจไม่ถูกจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ F02 3,000 cc กับเครื่องยนต์ดีเซล 245 แรงม้ากดเป็นมากดเป็นมาเพราะเขาเป็น Adaptive Turbo ครับทำงานทุกเวลา Turbo แรงจริงๆต้องยอมรับว่าเครื่อง BM นี่แรงสะใจจริงๆเดี๋ยวพาไปชมตอนท้ายกระโปรงท้ายนะนี่ซอกมุมเดิมจริงๆนะต้องบอกว่าประวัติ สวยใสนะฮะการันตีไม่มีเฉี่ยวชนนะฮะแม้กระทั่งเบาะหลังก็ดูสิครับ ยังมี ปรับร้อนเย็นได้ด้วยนะครับผมพัดลมได้ด้วยนะครับผมก็นี่ครับผม มีอันนี้คือตัวตรงพนักพิง อันนี้คือตรงก้นครับผมนี่ครับผม นี่ข้างขวาที่ผมนั่งอยู่ นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ครับผมใช้งานได้ครบนะครับผมจะเอน เรียกว่าเหมือนนั่งอยู่ใน First Class Business Class อย่างใดอย่างนั้นเลย ถึงบอกว่าซีรีส์7รหัส F02 หรือจะรหัสไหนก็ตามเนี่ยเขา สร้างขึ้นมาเพื่อให้เปรียบเสมือนเรือยอชต์ที่วิ่งได้เครื่องบินเจ็ตทางเรียบ ให้ความนุ่มนวลในการนั่งเดินทาง เปรียบเสมือนนั่งอยู่ในคอกในเร้าของ Business Class ประมาณนั้นทำออกมาได้ดีจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับผมก็มีกระจกมองนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ครบว่าไฟเฟยติดก็คือไม่ต้องไปเก็บอะไรครับมีแค่เบาะอย่างเดียวที่ต้องไปขัดหน่อยนะครับผมก็ราคาที่เปิดออกไปเชื่อว่าจะถูกจริงทำให้ทุกท่านถูกใจใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้แล้วกับสีขาวหนึ่งเดียวในตลาดอีกแล้วนะครับผมมีน้อยจริงๆฮะรถสีขาวประตูก็ดูดนะครับผมเดี๋ยวมาดูฝาท้ายสักนิดหนึ่งว่าความกว้างขวางของเขานะครับผมต้องบอกว่าซีรีส์7สร้างขึ้นมาเพื่อ ผู้บริหารจริงๆแล้วผู้บริหารชอบทำอะไรครับตีกอล์ฟสิครับแหมเมียบอกตีกอล์ฟได้อย่าไปตีอีกอล์ฟนะเดี๋ยวเมียตีเอง นะครับผมก็ตามสไตล์กว้างขวางนะฮะก็แคดดี้ได้2คนนะฮะถุงกอล์ฟได้2ใบ <laughs> ล้อเล่นครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครที่หาอยู่นะฝาท้ายไฟฟ้าดูดกรึบเรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นรถที่ถูกใจใครหลายๆคนมากับล้อแม็กอลลอยขอบใหญ่ๆ19 นิ้วนะครับผมสวยๆเลยครับผมก็พลาดไม่ได้จริงๆกับราคาที่เปิดออกไปหายไป 90% ขาดทุนเละเทะครับเจ้าของมือหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อมือสองต้องบอกว่าเอากำไรไปใช้อีกแล้วนะครับผมและเครื่องยนต์ดีเซลต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนไร้ปัญหาไม่จุกจิกเหมือนเบนซินนี่คือสิ่งที่ทุกคนตามหาแล้ววันนี้ผมหามาให้แล้วเพราะฉะนั้นรออะไรครับรอให้คนอื่นมาแย่งคุณไปได้ไงครับทักกันเข้ามาครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องดีกว่าว่าสวยใสแค่ไหนกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงครับผม ครับผมได้เวลามารับชมหัวใจหลักขุมพลังของ BMW Series 730D เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี 245 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียง 7.5 วินาทีเท่านั้นสำหรับรถใหญ่ๆ นี่ถือว่าแรงจริงแรงจัดเลยนะครับผมต้องยอมรับว่า BM เนี่ยเครื่องยนต์เขาแรงกว่า หลายๆ แบรนด์ในโซนยุโรปนะฮะใครได้ลองขับหรือใครที่เป็นสาวก BM จะทราบดีว่าจุดเด่นของ BMW คือเครื่องเขาต้องแรงจริงฟิตจริง และคันนี้นี่แรงจริง และประหยัดจริงๆ อัตราสิ้นเปลืองตกอยู่เคลมไว้ที่ 15 กิโลลิตร เติมน้ำมัน 1,000 บาท ครึ่งถังนี่ขับกันลืมเติมอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่นะครับผม ยิ่งใครไม่ค่อยได้ใช้รถนี่ถือว่าประหยัดมากนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่คุ้มค่าจริงๆ และคันนี้เนี่ยวิ่งเพียงแค่ 160,000 กิโลแท้ๆ ดูสิครับความสวยงามของห้องเครื่องเขานะครับผม เลขตัวถังนะครับผม ทุกอย่างยังสวยเดิมจริงๆนะฮะใครหาอยู่พลาดไม่ได้จริงๆกับ ซีรีส์ 7 คันนี้นอกจากจะได้สีขาวที่หายากในตลาดแล้วกับเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆดูครับผม ไม่มี อะไรรั่วซึม น้ำมันมาเยิ้มให้เสียชื่อรถคันละ7ล้าน8ล้านได้เลยนะครับผมก็ว่าแล้วนะฮะคันนี้แรงจริงประหยัดจริงว่าแล้วไปลองนั่งกันดีกว่าครับ ครับผมได้เวลามาทำการทดลอง test drive กับทดลองนั่งนะครับผมก่อนอื่นต้องขอปรับพัดลมเป่าก้นซะหน่อยนะครับไหนๆมี option นี้แล้วเราก็ปรับสักนิดหนึ่งนะครับเบอร์1เบอร์2นะครับผมปรับ นี่หน้าร้อนอย่างนี้นี่ใช้ดีมากเนี่ยปรับ เป่าหลังเป่าก้นนะฮะนะครับผมก็แนะนำนะครับผมใครที่เป็นคนขี้ร้อนนี่นะขึ้นคันนี้นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมแต่จริงๆแอร์ก็เย็นอยู่แล้วนะเพราะเขาแยกหน้าหลังชัดเจนนะครับผม ความนุ่มนวลไม่ต้องพูดถึงนะฮะก็โช้คถุงลมเหมือนกับ หลายๆแบรนด์ที่เยอรมันสร้างขึ้นมากำลังฮิตกัน เพราะว่า ช่วงล่างถุงลมได้รับขนานนามว่าเป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดของโลกเนื่องจากตกหลุมตกบ่อกับรถใหญ่ๆไซส์ขนาดนี้เนี่ยแทบจะไม่รู้สึกครับขึ้นมานี่เป็นเหมือนเบาะดูดวิญญาณหลับทุกคนเลยใช่ไหมครับคุณสแนปปี้มือขับประจำช่องของเราครับผม
หลับประจำครับ
ไม่ทราบว่าสาวๆเวลารับสาวขึ้นรถนี่หลับไหมครับ <laughs> นะครับผมคุณสแนปบอกไม่หลับครับผมเปิดเพลงดังผมเป็นคนชอบเสียงเพลง นะฮะต้องบอกว่าแหมมัน อรรถรสในการนั่งเนี่ยมันไม่ต่างกับเครื่องบินเจ็ตทางเรียบหรือเรือยอชต์ลำใหญ่ๆที่ ฝ่าคลื่นทะเลแล้วไม่รู้สึกประมาณนั้นเลยเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่า รถไซส์ใหญ่เป็นซีดานที่ เหมือนกับนั่งอยู่บนเครื่องบินมันนั่งสบายนุ่มครับพูด อธิบายอาจจะไม่ได้รับความรู้สึกนั้นเพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่รีบทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงสบายคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงครับ
ถูกจริงนะครับผมแล้วกันวันนี้จะพาผมไปรับสาวที่ไหนครับเพราะดูดเบาะดูดวิญญาณขนาดนี้ต้องรับแล้วนะครับรับให้เต็มลำเลยนะครับคุณสแนปปี้ของเรายังไงก็สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car นะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีคร
ต้องเสมอไป
ับ
คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car.
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Oh, over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.